สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนครูเต้ย อภิวัฒน์ถูกแฟนเก่าแฉสังคมไม่ยอมรับปกปิดครอบครัวมานานหลายปีนักร้องหนุ่มลูกทุ่งอินดี้ครูเต้ย อภิวัฒน์ควงแขนขนมศศิกานต์และน้องตั้งใจลูกสาววัยหนึ่งขวบสี่เดือนมาเปิดใจครั้งแรกหลังปกปิดเรื่องการแต่งงานและมีลูกพร้อมเล่าเส้นทางความรักจนมาถึงประเด็นดราม่าคบซ้อนโดนว่าจนเละจนหลอนโซเชียลพอขนมตกลงคบเป็นแฟนมีดราม่าเลยโดยครูเต้ยเผยว่าช่วงหนึ่งมีคนลงรูปตอนนั้นเรามีกระแสใหม่ๆหลายคนที่ชื่นชอบเราก็ไม่อยากให้มีแฟนพอเจอรูปหลุดผมกับน้องมีบางกลุ่มที่ไม่โอเคไปขุดมาว่าเราเคยมีแฟนคบซ้อนหรือเปล่าเลยกลายเป็นดราม่าถามว่าดราม่าหนักขนาดไหนครูเต้ยเผยว่าหนักมากครับเพราะมันมีข่าวช่วงโควิดรอบแรกคนกำลังอยู่บ้านทุกคนเล่นโซเชียลทุกคนว่าผมมันเยอะแรงทุกอย่างดังแล้วลืมคนเก่าถามว่าสุดท้ายผ่านมาได้ยังไงครูเต้ยเผยว่าระยะเวลาครับตรงนั้นหนักพีคสุดแล้วเราก็เงียบไม่ตอบโต้ให้กระแสมันหายไปจะมีเรื่องคนอื่นมาให้ดราม่าต่อเราก็ปล่อยผ่านไปถามว่าทำให้กลัวโซเชียลไปเลยไหมเจ้าตัวกล่าวว่าไม่ได้ลงอะไรที่คู่กันมานานแล้วครับสองปีแม้กระทั่งแต่งงานท้องก็ไม่ได้ลงเลยผมก็ลงแค่งานอย่างเดียวแต่ทุกวันนี้เปิดแล้วตอนนั้นหลอนครับบางครั้งไปงานถ้าคนเห็นเราอยู่ด้วยกันก็เริ่มคิดแล้วจะเอาไปโพสต์อะไรอีกหรือเปล่ามันมีบางกลุ่มที่เขายังแอนตี้อยู่ที่ทำให้เรารู้สึกช่างมันคือลูกถามว่าไม่อยากมีลูกอีกเพราะอะไรครูเต้ยกล่าวว่ารักคนเดียวหยุดแล้วไม่มีแล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ